ลูกทำอะไรอยู่ครับทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับหนูครับหืม ทำอะไรอยู่ลูก หืม ทำอะไรครับ ไม่สนใจเลยวันนี้ไม่สนใจพ่อเลย วันนี้เร็ววันนี้เร็ววันนี้เร็วหาพ่อแล้ว วันนี้เร็ว มานี่มานี่ สลืมสลือเลยเนี่ย ไอครีมไอครีมไอครีม ไปละพ่อยุ่งละไปละบ๊ายบาย